คือถ้าเราออกจากห้องประชุมไปถ้ายังไงเอ่อก็เผื่อเพื่อนๆใครอยู่นานสุดดึกสุดผู้เอ่อท่านผู้ช่วยพระติทั้ง
ด้านหน้าหน่อยครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านเข้าสู่งานการประชุมรวมพนักงานโครงการขับเคลื่อนภารกิจพิชิต เค พี ไอ ช่วงโค้งสุดท้ายปีการบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อขออนุญาตแถว
คุณเบียร์คุณเบียร์ เชิญด้านหน้าหน่อย
พี่ใส มุกเคลื่อนทั้งแถวเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ ขอเชิญด้านหน้าหน่อยครับ
เพื่อเป็นการถ่ายภาพได้สวยงามนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละนะครับ
คิว อาร์ Code ในการลงทะเบียนนะคะ จะอยู่ในไลน์กรุ๊ปใหญ่ของธกสนะคะ สามารถลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ในไลน์กรุ๊ปใหญ่ได้นะคะ
เพราะด้านหน้าไม่เย็นก็ยังเล่นไม่ได้นะ รบกวนด้วยนะครับ
ขยับทางแถวขออนุญาตค่ะ ถ้าใช้ภาษา
คุณ คุณวินัย
ผสมมังกรไฟกับค้างคาวไฟนะคะ
ครับผม
ส่วนถ้าค่ำ ตามสบายเลยค่ะ เป็นตรีมยีนนะคะ เป็นตรีมยีนใครแต่งตัวสวยที่สุด เท่ที่สุด
มีรางวัลไหม
ทางผู้ช่วยคติมี
ตอนเนี้ยเหลือ ห้าสิบห้าจุดห้าหก ล้านเนี่ย
เรียกว่าให้พรก็ไม่ได้นะครับ ให้ข้อคิดสำหรับปีใหม่ก็แล้วกัน
รางวัลไม่ใช่ที่ขึ้นนะดูรางวัลซะก่อน ตอนนี้เรามีรางวัลเอ่อเรามีกำไรอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้าน เชื่อฝากผู้การขาวฝากพวกเราทุกคนนะคะประเด็นแรกที่ไปตาม พี แอล คือหนี้คาบกันยายนนะคะ ห้าสิบห้าจุดห้าหก ต้องที่เราเคยรับรู้มาตั้งแต่เราให้สินเชื่อเขานะตั้งแต่วันที่หนึ่งถูกเอาคืนหมดเลยที่เขาเรียกว่า reverse รายได้ใช่ไหมคะถูกเอาคืนหมดเลย ไม่ไม่ได้รายได้แล้วแถมยังโดนสำรองอีกแสดงว่าถ้าเราไปเก็บตรงนี้มา
เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบก สะบัดแขน โบกโบกโบก ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ลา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 บิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
อันนี้คือผู้บริหารสวทราชบุรีของเราแพทย์สนามค่ะ ยาเม็ด
กติกาขอปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เปลี่ยนฝั่งค่ะ เปลี่ยนฝั่งจ้า คะแนนครบห้าแล้วจ้า
อย่าแท็กมันโย เจริญพรญาติโยมกดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจ
หัวหน้าทีมตะโก้งเลยค่ะโยนเหรียญหน่อยจ้า
ฮัลโหล อ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับ อาฟังกติกานิดนึงอาบุรีผู้การหนุ่มผู้การเบียร์พอ ใส่เลยใส่ ผมไง อ่ะลูกเอาเอาใส่ เอาเอาใส่ดีๆใส่ดีๆ เมื่อไหร่จะใส่ของเรา วิ่งวนวนวนกรวยนะครับวนกรวยก่อนแล้วมา ต้องต้องดึงถึงนะดึงถึง เองให้ถึงเส้นแล้วคนที่สองถึงจะใส่ นะครับกรรมการกรรมการช่วยดูด้วยนะครับ
กำหนดไว้ประมาณ ยี่สิบห้านาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มนะอะอะไรอะไรหรือเปล่าครับด้านหน้าเวที <laughs> อ่ะ
ที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน ของเราเมื่อไรจะมีใคร ที่ต้องการ เหมือนมันยังห่างไกล
ว่ามันเป็นความจริง
เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะครับผม
ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้นะใครจะ
ไม่รู้ว่าสาขาไหนเต้นดีสุดนะ
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเราคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดสิ่งนี้ แต่แค่เธอไม่ใจแค่เธอที่จะ
อีกรู้มีวันวันไม่กล้าขอเบอร์ อีกรู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนคนที่ขาเธอมีสุขของแอบมองทุกวันที่เราสุขข้างสุราเธอจะรู้ สาวสวยทกสขอเสียงหน่อยเลย ตกลงมาเทลงมาฟ้าสลาย ความเมต เฮ้ย เธอคือกับรัง มีทุกไม่นานสักพักคงเศร้าขึ้นไป มีหวังในใจ ไม่ช้าเธอจะมา นานเข้ามารัก
จะฟังแล้วมันนักชีว่าโอ้ว่าโอ้
ผมกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขให้ไม่เปลี่ยนแปลง ดื่มรถบัดดีน้ำแข็งโซดา แดดลมน้องแผ่วมานั่งชนแก้วของไม่มีมันดี
ท้ายที่สุดนี้นะครับก็ก็ขออนุญาต ที่จะเป็นตัวแทนของฝ่ายจัดการนะครับ ที่จะส่งความปรารถนาดีมายังท่านผู้บริหารเพื่อนพนักงาน นะครับสนจ ราชบุรีนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะอ้างอิงถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ทุกท่านได้ เคารพนับถือ นะครับ ตลอดจนบารมีแห่งพลังความดีของพวกเรานะครับ ที่พวกเราคิดดีทำดีเหล่านี้นะครับได้ดลบันดาลประทานพรส่งผลนะครับ ให้ท่านผู้บริหารเพื่อนพนักงานตลอดจนครอบครัวนะครับ ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใด ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ การใดนะครับที่ยังไม่สำเร็จในปีที่แล้วนะครับ ก็ให้สำเร็จลุล่วงภายในปีนี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ